ประสบความสำเร็จด้วยดีกับกิจกรรมของคนรักสุขภาพเพื่อการท่องเที่ยวที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2559 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดลำปาง เทศบาลนครลำปาง และนิตยสารอเดย์จัดมหกรรมวิ่ง Human Run on Tour รันม้าลำปาง โดยนายกิติภูมินามวงศ์นายกเทศมนตรีนครลำปาง นางสุจิตราจงชาญสิทโธ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ นายวิบูลย์นิมิตวานิชผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงาน ปล่อยตัวนักวิ่งณสวนสาธารณะเขลางนครจังหวัดลำปาง ภายใต้คอนเซปต์ Run Through the Old Town วิ่งชมสถาปัตยกรรมเมืองเก่า วัดวาอารามที่สวยงาม ขึ้นแท่นรางวัลยูเนสโก ร่วมย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์แผ่นดินสามราชวงศ์แห่งล้านนา พร้อมตกหลุมรักเสน่ห์ของนครลำปาง เมืองต้องห้ามพลาด ที่ไม่หมุนตามกาลเวลา เมืองเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่ารักมากมาย รอให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัส ตั้งแต่ผู้คนวิถีชีวิตชุมชน ศิลปะวัฒนธรรม อาหารการกิน เอกลักษณ์ของเมืองรถม้าและช้างไทย ซึ่งมีเส้นทางที่สวยงามให้เลือกวิ่งถึง 3 ระยะ คือ ฮาฟมาราธอน ระยะทาง 21 กิโลเมตร มินิมาราธอน ระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และฟันรัน ระยะทาง 5 กิโลเมตร กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ สู่พื้นที่ 12 จังหวัดที่มีศักยภาพ ซึ่งจะเป็นการลดการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในเมืองท่องเที่ยวหลัก และก่อให้เกิดรายได้ไปยังจังหวัดทางเลือกเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจังหวัดลำปางเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาล ด้วยเอกลักษณ์ทางสถาปัตย์ ศิลปวัฒนธรรม ความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อันจะก่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อได้เดินทางมาสัมผัส โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญชวนให้ท่องเที่ยวในวันธรรมดา จะได้พบมุมมองการท่องเที่ยวที่สงบเป็นส่วนตัว และจะได้รับประสบการณ์จากการเดินทางท่องเที่ยวที่งดงามมากขึ้น ถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยการประชาสัมพันธ์แก่นักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่ม ที่เน้นเรื่องของสุขภาพ ส่วนใหญ่เดินทางร่วมกันเป็นครอบครัว กลุ่มเพื่อน เยาวชน ซึ่งมีความใกล้ชิด ส่งผลต่อความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และเมื่อเดินทางร่วมกันเป็นหมู่คณะ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ กระจายรายได้สู่ชุมชนมากขึ้น พร้อมกันนี้ผลจากการร่วมกิจกรรมยังได้บุญกุศลกันทั่วทั่ว โดยทางคณะผู้ดำเนินงานนำรายได้จากค่าสมัครบริจาคให้กับสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปางอีกด้วย
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นการรันม้าลำปางก็หมายความว่าเราจะพานักวิ่งนะคะวิ่งกับรถม้านะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางจะได้พบกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะในเมือง รอบเมืองลำปางนะคะโดยเฉพาะในเมืองเก่าซึ่งจะมีทั้งวัดนะคะที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอย่างเช่นสถานีรถไฟนะคะในจังหวัดลำปางนะคะ นอกจากจะเป็นเมืองต้องห้ามพลาดและเป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลาตามชื่อที่เราได้ ให้กับเมืองนี้ไว้นะคะยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามรอยพระบาทนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะท่านเคยเสด็จมาที่นี่ 21 ครั้งนะคะสำหรับจังหวัดลำปางและก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วนอกจากได้ดู ความสวยสดงดงามนะคะของเมืองเก่าของชาวลำปางแล้วนะคะอยากจะให้ท่านไปที่ โครงการพระราชดำริ
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการแข่งขันและการท่องเที่ยวเมืองลำปางแล้ว ในตอนค่ำคณะผู้บริหารและผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล โดยนางสุจิตราจงชาญสิทโธ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานจุดเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และบำเพ็ญกุศลพิธีสวดพระอภิธีธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บำเพ็ญกุศลแก่ประเทศชาติ ราชวงศ์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคน ณ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง